กูว่ากูเติมไม่ไหวแล้วขอกลับเป็นลูกเดิมดีกว่านะครับทุกคนก็คือตอนเนี้ยที่ผมคุยกับมันนะมันบอกว่าเอาไปทำลูกเล็กให้หน่อยลูกแบบลูกเล็กแบบห้าเจ็ดอะไรเงี้ย
เบ็ดเสร็จก็กำมาแปดพันนะทุกคนโอเค
ประมาณ
สตาร์ทเลย เอส เอส สามเดินนิ่งๆ
โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านกันด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะทุกคนก็คือตอนนี้นะครับทุกคนเห็นอ่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าน้ำมันมันจะแพงมากนะทุกคนแล้วตอนเนี้ยเพื่อนผมคนนึงนะครับที่ขี่ลูกหกหกชักห้านะครับเขาแบบว่าอ่าเติมไม่ไหวคืออันเนี้ยจริงๆนะจริงๆแล้ว อี แปดห้า มันลิตรละแต่ก่อนที่ผมเติมกันมันแค่แค่ลิตรละสิบเก้าบาทใช่ไหมตอนเนี้ยลิตรนึงมันตกสามสิบสองบาทแล้วแล้วคือตอนเนี้ยเพื่อนผมมันแบบว่าเฮ้ยเพื่อนกูว่ากูเติมไม่ไหวแล้วขอกลับเป็นลูกเดิมดีกว่านะครับทุกคนก็คือตอนเนี้ยที่ผมคุยกับมันนะมันบอกว่าเอาไปทำลูกเล็กให้หน่อยลูกแบบลูกเล็กแบบห้าเจ็ดอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวผมก็จะเอารถมันไปนะครับแล้วก็ไปรื้อประกอบที่ร้านพวกพวกที่อยู่ในเครือนะครับก็ ประมาณเป็นน่าจะเป็นห้าเจ็ดไม่ชักนะครับจากหกหกชักห้าเป็นห้าเจ็ดไม่ชักก็ค่าน้ำมันน่ะน่าจะประหยัดต่อเดือนเลยก็น่าจะค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าหกหกชักห้าที่ที่ว่ามันทำอ่ะมันขี่ไปที่ทำงานนะครับไปกลับก็ตกวันละห้าสิบบาทใช่ไหมทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยพอน้ำมันมันแพงปุ๊บหกหกชักห้าจากต้องเติมห้าสิบก็ต้องเติมเป็นร้อยหนึ่งไปกลับ เบ็ดเสร็จเดือนหนึ่งมันก็ประมาณ สามพัน แค่ค่าน้ำมันหกชักห้านะตอนนี้ผมก็เลยต้องทำเป็นห้าเจ็ดไม่ชักค่าน้ำมันก็จะถูกลงก็จะเหลือจากเดือนละ สามพัน อาจจะเหลือแค่เดือนละ หนึ่งพัน นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปยกรถมันกันนะครับแล้วก็เอาไปส่งที่ร้านพวกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ว่าเราไล่ประกอบไล่ทำอะไรแล้วก็ อ่าติดเครื่องให้ฟังนะก็คงคิดว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันค่อนข้างที่จะนานนะคลิปนี้โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมอ่าวิดีโอผมต่อนะครับทุกคนขอฝากทุกคนตอนนี้เรา มา ทำรถให้เพื่อนกันนะครับเพราะว่า จะเรียกว่าไงอ่ะ อืม คือตอนนี้เราอยู่ในกระแสที่แบบ เพื่อนแบบอยากอยากถอดจากหกหกชักห้าเป็นห้าเจ็ดไม่ชักนะครับกระแสห้าเจ็ดไม่ชักกำลังมาครับตอนนี้ ก็ อันนี้ช่างพิทักษ์เครือฝ่าพัฒน์นะครับใครสนใจทำรถก็ทักเฟซมาได้
แต่ละอย่างแต่ละวันหาอะไรก็ทำก็
ลำนานการช่างนะครับไม่ลำทำไม่นานแน่นอน ตอนนี้แบบเบสห้าเจ็ดกำลังมาใช่ไหมครับช่าง เอาช่างเบ้าไฟกูด้วย
ไม่น่าเลย
ตอนนี้กำลังแบบทำเวทห้าเจ็ดเล่นกันนะทุกคนเพราะว่ามันแบบใช้งานสะดวกไม่ไม่ใช่หรอกช่วงนี้น้ำมันมันแพงไงเราต้อง
ช่วงนี้เขาไม่ค่อยเล่น มันเป็นกระแสไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาแต่อันนี้ก็ยังต้องต้องล้างอีกหน่อย เพราะอันนี้ยังไม่ได้ล้างอะไรเลย
น้ำมันมันไม่น้ำมันมันแพงไงเราต้องจับลูกใหญ่กลับมาเป็นลูกเล็กเติมไม่ไหวแล้วลิตรละสี่สิบบาทครับทุกคนตอนนี้ เราต้องขยับหน่อยขนาด อี แปดห้า ที่ว่าถูกยังจะสามสิบบาทเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
สามสิบแล้ว
ใช่สามสิบป่ะ
ล่าล่าสุดขึ้นสามสิบแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เกินไป นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดู
คือเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าโมนะครับนี่อันนี้คือเบ้าหกหกอันเก่านะครับ แล้วก็นั่นคือเบ้าห้าเจ็ดที่กำลังจะทำอันนี้คือแบบชุดคิดมาแล้วครับทำมาแล้ว
คิดมาแล้ว
เอาไหนเอาอะไรเพื่อน
คิดว่าอะไรไม่รู้ก็ให้ถ่ายฝาไง
อ๋อถ่ายฝานะ
ถ่ายฝากับเสื้อ
อันนี้ฝาครับชุดห้าเจ็ดผมไม่รู้นะว่าที่เขาเล่นกันนะวาล์วอะไรแต่พวกผมเล่นวาล์วแค่นี้ครับ แล้วก็เสื้อก็ กิบกิบ เสื้อใหม่
อันนี้ไล่แล้วไล่แล้วแต่ว่าอันนี้ไล่ run-in แล้วใส่ได้เลยแต่ว่ายังไม่อันนี้อัน
ชุดแบบพร้อมใช้นะทุกคนเพราะว่ามันต้อง test ก่อนอันนี้ไงแบบไปพร้อมประกอบเลยอันนี้ก็ test มาแล้วไม่กี่ร้อยโลเพราะว่าทำก่อนส่งงานนะครับ ชุดห้าเจ็ด เดี๋ยวไล่ประกอบอยู่
แต่วันนี้เดี๋ยวต้องหาน้ำมันมาล้างก่อน
อืมเราต้องล้างก่อน
เพราะว่า เศษลูกเก่าที่แตกตกอยู่ใต้อ่าง
อืม
เนี่ย
โอเคครับทุกคน
เนี่ยเป็นเศษอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบก่อนโอเคนะครับตอนนี้ก็ประกอบเครื่องขึ้นลำเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยกขึ้นแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นห้าเจ็ดไม่ชักนะครับไม่มีปลาเค็น เฮ้ยเออไม่มี
ไม่มี
โคตรเหมือนโคตรเหมือนอ๋ออันนี้ก็ลูกค้ามีเบิกเรือน ซี บี ใหม่นะครับแล้วก็ map ใหม่นะ ก็เป็น เอส สาม นะมันจะมันจะเป็น map ใหญ่อย่างนี้แหละทุกคนแล้วก็ตัวตั้งเดินเบาใช้งานได้จริงไหมครับช่าง
ใช้งานได้จริงครับ
ใช้งานได้จริงนะครับ
แต่ว่ามันนิ่งอยู่แล้วเราไม่ต้อง
แล้วก็อันนี้ลูกค้ารวมเบิกท่อใหม่แต่ว่าเป็นท่อมือสองทางร้านนะครับเป็นผ่าผ่าแล้วช่างใบนี้ผ่าแล้ว
ผ่าอันนี้แป๊บตะแกรงครับ
ครับตะแกรงนะทุกคนคอยี่สิบแปดล้วนนะโอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงห้าเจ็ดอันนี้งบเท่าไหร่ครับช่าง
อันนี้ถ้างบใช้เสื้อฝาใหม่ก็จะอยู่ประมาณ สี่พันครับ
เฮ้ย
ชุดบนนะรวมแคมรวมอะไรแล้ว
อืมค่าท่อด้วย
ถ้าท่อด้วยก็อยู่ประมาณเจ็ดพันประมาณนะครับเพราะว่าท่อก็ต้องสั่งตีใหม่ทั้งเส้นเลย
เจ็ดพันไป แล้วเรือนอีกครับเรือนแมป
เรือนเรือนตัวนี้ก็ประมาณ พันสองครับรวมแมปแล้วนะรวมแมปแล้วแต่ยังไม่รวมหัวฉีดนะ
เรือน ฉีดก็เอาเอาเบ็ดเสร็จเลยครับชุดนี้
เบ็ดเสร็จถ้าเรือนรวมหัวฉีดแล้วก็น่าอยู่ประมาณพันแปดถึงสองพันประมาณนั้นอยู่ที่ว่า
โอเคครับเบ็ดเสร็จก็กำมาแปดพันนะทุกคนโอเคสตาร์ทเลย
ประมาณ
เอส เอส สามเดินนิ่งๆ เอส สามเดินนิ่งๆทุกคน เฮ้ย เอส สามเดินนิ่งๆทำทำไมทำไมผมสอบถามมาช่างทำไม เอส สามวันนี้มันถึงเดินนิ่งครับ
อันนี้มัน แล้วแต่อาการรถครับบางคันมันต้องอุดนะ
บางคันต้องอุด
บางคันมันต้องอุดตรงนี้อุดใน map sensor ตรงนี้ตรงรูเดินเบาข้างข้างลิ้นนะมันเราต้องถอด
ข้างข้างลิ้นใช่ไหม
map แล้วอุดรูตรงนี้แต่ไม่บอกหรอกว่าอุดตรงไหนอันนี้ก็
ไปหาเองครับ
ต้องไปหากันเอาเองนะแต่แต่อันนี้ไม่ได้อุดครับอันนี้เดินเบาปกติเลย
แต่โดยปกติแล้ว แต่ปกติแล้ว เอส สาม ส่วนมากที่ทำกันก็จะหอบ
หอบครับ
ไม่หอบก็เบาดับ
บางหอบก็คางไม่หอบก็คางบางคันเป็นบางคันไม่หอบก็คาง
อืม อันนี้เดินนิ่งๆครับเสียงเครื่องเงียบมาก มาฟังเสียงท่อหน่อย เอ๊ะโคตรลั่น
อันนี้ก็คือถ้าเกิดจะสั่งเป็นชุด อันนี้ก็ อยู่ที่ว่าอยากได้ท่อสเปคแบบไหน
โอเคครับ
อันนี้ท่อก็ในราคาที่บอกไปท่อสองพันกว่าบาทก็
จับต้องได้นะ
สั่งสเปคได้ แต่ก็รอหน่อยเพราะเป็นงานขึ้นสด
ไม่ใช่โอเคทุกคนประมาณนี้อันนี้ห้าเจ็ดเพื่อนผมทำนะครับใครสนใจผมทิ้งเฟซเพื่อนไว้ให้ ถ้าใครจัดสภาพก็ทางร้านช่างจานะครับมาได้เลย <laughs> ตอนนี้แกทำฝีโครงรถผมเสร็จแล้วครับนี่อันนั้นคือฝีโครงผมหมดเลยนะ สีเทาอันนี้ เค อาร์ คันใหม่ครับของช่องนะแต่ยังไม่บอก นี่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนส่งงานห้าเจ็ดไม่ชักเดี๋ยว จี พี เอส อะไรเดี๋ยวลูกค้าไปหาเองได้เลยเพราะว่าอ่าอันนี้ทำแบบ run-in พร้อมไปแล้วพร้อมใช้งาน ใช่ไหมช่างพร้อมใช้งานแล้วพร้อมใช้งานโอเค
พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ชุดนี้ run-in ให้เรียบร้อย
ชุดนี้ run-in ให้เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับผมไปเจอกันใหม่ใครอยากถาม step อะไรก็เมนไว้